สวัสดีค่ะ มื้อเย็นนะคะ เราจะพามาชม ท้องนาที่เขากำลังเผาถ่านนะคะ เราจะมาดูบรรยากาศควันถ่านนะคะ มองไกลๆนะคะ นี่คือชีวิตหลัง การเก็บเกี่ยวจริงๆ ก็จะเป็นการเผาถ่าน เพื่อนำ ไว้ใช้ตอนหน้านานะคะ หน้านาหน้าลงนา นะคะ เพราะว่าพื้นที่ที่นาเขาไม่ว่าง ช่วงนี้แหละค่ะ จะเป็นช่วงที่เขารีบ เก็บ ทุกสิ่งทุกอย่างนำไว้ใช้ตอนอฝนตกหรือว่าหน้าลงนานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นจุดแรกๆ จริงๆแล้ว ที่เผาจริงๆ ที่เผาถ่านจริงๆ เตาเผาก็จะอยู่ในในป่าค่ะ ในป่าลึกกว่านี้อยู่ แต่ตัวนี้เราเอาแถบแถบชายหมู่บ้านนะคะ ค่ะ ดูควันถ่านจะเป็นทางยาวไปตามลมที่พัดนะคะ วันนี้วันนี้ลมไม่แรงนะคะ วันนี้ลมไม่แรง ก็จะประมาณนั้นนะคะ ดูใกล้ๆกันหน่อยสิ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นลำขึ้นตาม ลมทิศทางลมนะคะ เนี่ยมันจะลอยไปตาม ทิศทางลมนะคะ ถ้าหมอกลงเนี่ย ควันถ่านจะกระจาย ทีนี้ล่ะค่ะ บ้านใครบ้านมันแหละ นะคะ นี่คือ อาอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่นำมาเป็นรายได้ได้นะคะ คือเผาถ่านค่ะ นะคะ ชีวิตท้องนาท้องทุ่ง ก็จะประมาณนี้ ค่ะต้นไม้ที่ใบผลินะคะ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นอ่า อ่าถั่วนะคะ ถั่วเขียวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถั่วเขียวนะคะ ถั่วเขียวจากผลผลิตของเกษตรอินทรีย์ค่ะ นะคะ นะคะ ถั่วเขียวค่ะ ถั่วเขียวนะคะ ถั่วเขียวค่ะ ยังไม่ถึงเวลาเก็บเกี่ยว ขอบคุณนะคะที่รับชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนายามเย็น ขอบคุณค่ะ